ขอเริ่มต้นที่กีฬากอล์ฟเยาวชนไทยนะคะ ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เมื่อพวกเธอเนี่ยได้ผนึกกำลังกันช่วยกันคว้าเหรียญเงินให้กับทัพนักกีฬาไทยค่ะเอเชียนยูธเกม 2025 ที่บาเรน สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย ก็ส่งนักกอล์ฟเยาวชนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนยูธเกม 2025 ที่กรุงมานามาประเทศบาเรน แข่งขันที่สนาม Royal Golf Club ระหว่างวันที่ 23-25 ตุลาคม ชิงชัยทั้งหมด 4 เหรียญทองนะคะ จากประเภทบุคคลและประเภททีมชายและก็หญิง ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมนักกอล์ฟหญิงไทยประกอบไปด้วยพิมพิสารับรอง ปริม ปราดนคร และกัญญรักษ์พงพิธานนท์ก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมค่ะ คว้าเหรียญเงินประเภททีมหญิงมาครองด้วยสกอร์รวม 28 อันเดอร์พาร์ตามหลังทีมชาติจีนที่คว้าเหรียญทองด้วยผลงาน 47 อันเดอร์พาร์ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของไต้หวันหรือไชนีสไทเปนะคะ ที่ทำได้ 22 อันเดอร์พาร์ในประเภทบุคคลหญิง ทั้ง 3 สาวไทยก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมค่ะทำสกอร์เท่ากันที่ 11 อันเดอร์พาร์ 205 รั้งอันดับ 7 ร่วมกัน ซึ่งแชมป์เนี่ยเป็นของซุยจิงฮานจากจีนที่ทำได้ 21 อันเดอร์ ส่วนเหรียญเงินเป็นของเพื่อนร่วมชาติเหรินอี้เจีย 18 อันเดอร์ และก็เหรียญทองแดงเป็นของคายาดาลูวเตจากศรีลังกา 14 อันเดอร์ด้านประเภททีมชายไทยก็จบอันดับ 8 ด้วยสกอร์รวม 14 โอเวอร์พาร์ เหรียญทองเป็นของจีนสกอร์ 15 อันเดอร์พาร์ เหรียญเงินเวียดนามก็คือสกอร์ 14 อันเดอร์พาร์ และเหรียญทองแดงคืออินโดนีเซีย 8 อันเดอร์พาร์ ส่วนประเภทบุคคลชาย นักกอล์ฟไทยทำผลงานที่ดีที่สุดก็คือพัชรพลวัฒนาดิลกกุล อันดับ 15 สกอร์ 5 โอเวอร์พาร์ 221 ตามด้วยเศรษฐวุฒิเคนานันท์ อันดับ 25 สกอร์ 12 โอเวอร์พาร์ แล้ววรุษบุญรอดอันดับ 27 สกอร์ 13 โอเวอร์พาร์เหรียญทองเป็นของหานจินจากจีนค่ะ สกอร์ 12 อันเดอร์พาร์ เหรียญเงินคือเหงียนตวนอันจากเวียดนาม สกอร์ 11 อันเดอร์พาร์ เหรียญทองแดงคือดอนันจาวาวาดาน่า จากอินโดนีเซีย สกอร์ 9 อันเดอร์พาร์ สรุปผลงานรวมกีฬากอล์ฟในเอเชียนยูธเกม 2025 จีนเป็นอันดับที่ 1 นะคะ เพราะว่าทำไป 4 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน ตามมาด้วยเวียดนามก็คือ 2 เหรียญเงิน ไทยได้ 1 เหรียญเงิน อินโดนีเซียได้ 2 เหรียญทองแดงค่ะ ส่วนศรีลังกาและไต้หวันหรือไชนีสไทเปก็ได้ประเทศละ 1 เหรียญทองแดงค่ะ ผลงานครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จสูงสุดของกอล์ฟไทยในเอเชียนยูธเกมส์นะคะ หลังจากที่เคยคว้าได้ 1 เหรียญทองแดงจากแดนไทยบุญมาในประเภทบุคคลชายเมื่อปี 2013 ที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่มีการแข่งขันกีฬากอล์ฟในรายการนี้ค่ะ ค่ะก็จากเรื่องราวของกีฬากอล์ฟนะคะ ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือผลงานของชัยทัศน์ศรีวิยะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำผลงานในรายการเหรียญทองแดงทุ่มน้ำหนักชายในเอเชียนยูธเกมส์นั่นเองค่ะ ไปติดตามผลงานของเขากันนะคะ ทัพนักกรีฑาเยาวชนทีมชาติไทยออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากคว้าเหรียญรางวัลแรกของทีมได้สำเร็จค่ะ ชัยทัศน์ศรีวิยะนักกรีฑาหนุ่มจากโรงเรียนท่าใหม่ภูลสวัสดิ์ราชนุกูลจังหวัดจันทบุรีทำผลงานยอดเยี่ยมในประเภททุ่มน้ำหนักชายทำสถิติ 16.37 เมตร คว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จนะคะโอ้ผลงานยอดเยี่ยมมากๆจริงๆไปดู การทำผลงานของเขากันอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นภาพช้านะให้เห็นกันชัดๆนะคะ ส่วนเหรียญทองเป็นของนักกรีฑาจีนสถิติ 18.36 เมตร และเหรียญเงินเป็นของเกาหลีใต้สถิติ 17.13 เมตร ชัยทัศน์นับเป็นนักกรีฑาคนแรกของทัพเยาวชนไทย ที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้ในการแข่งขันครั้งนี้ก็ถือเป็นการเปิดฉากผลงานอย่างสวยงามของทีมกรีฑาไทยบนเวทีเอเชียนยูธเกมส์ 2025 นั่นเองค่ะ มาดูการแข่งขันกรีฑาประเภทลู่กันบ้างนะคะ เขาคนนี้ค่ะ จูบธงชาติไทยด้วยนะคะ ก็เป็นการรายการสุดท้ายของวันค่ะคือวิ่ง 800 เมตรชายนักกีฬาไทยก็คือกฤษชาพัฒน์ทองรัก ผ่านเข้ามาแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ปรากฏว่ากฤษชาพัฒน์วิ่งเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 6 ด้วยเวลา 2 นาที 1.81 วินาที แม้ไม่ได้เหรียญรางวัลนะคะแต่ขอให้กำลังใจกฤษชาพัฒน์กันต่อไปค่ะส่วนเหรียญทองเนี่ยเป็นของบาชาชาราฮิลีจากซาอุดิอาระเบียเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 1 นาที 57.04 วินาทีตามมาด้วยคาลาฟอัลบิชีอีกหนึ่งนักวิ่งซาอุทำเวลา 1 นาที 57.73 วินาทีและอันดับที่ 3 เป็นอัลยาซานอัลแชมซีจากโอมานทำเวลา 1 นาที 58.79 วินาทีค่ะ
ตามกันต่อที่กีฬาฟุตซอลนะคะสำหรับน้องๆนักฟุตซอล U16 ค่ะนอกจากทำผลงานในเกมแรกที่ถล่มซาอุไปถึง 11-0 เมื่อวานพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะได้อีกหนึ่งนัดนะคะโดยการชนะคีร์กิสถานไป 5-4 เดี๋ยวเราไปติดตามเกมนี้กันค่ะ สำหรับการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนยูธเกมส์ 2025 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นัดที่ 2 ค่ะ แข่งกันที่คาลิฟาสปอร์ตซิตี้ฮอลล์ ที่เมืองมานามาประเทศบาเลนทีมชาติไทยในชุด U16 ลงสนามพบกับคีร์กิสถานนะคะสำหรับผลงานเกมแรกไทยเราก็ถล่มซาอุมาถึง 11 ประตูนะคะส่วนคีร์กิสถานค่ะแพ้ให้กับอิหร่านไป 1-5 เงื่อนไขสำหรับเกมนี้ค่ะหากว่าไทยสามารถเอาชนะได้ก็การันตีในการผ่านเข้ารอบนะคะส่วนคีร์กิสถานนี่หลังชนฝาจะต้องชนะเราเท่านั้น เริ่มเกมมาคีร์กิสถานได้ออกนำก่อนนะคะจากมิเลลโคบาเยฟค่ะในนาทีที่ 14 หลังจากนั้นทีมไทยตีเสมอได้นะคะจากนาราวิทย์ศรีสุวรรณนาทีที่ 16 ไทยก็แซงนำขึ้นมาเป็น2-1 จากปุณโญหวังศิลปคุณ ในนาทีที่ 18 ค่ะไทยได้มาอีก1ประตูจากบุญยฤทธิ์เพชรเทียมนะคะเป็นคนทำ ประตูนี้เข้าไป ต่อด้วยคีร์กิสถานนะคะที่ไม่ยอมก็ไล่ทีมไทยมาเป็น2-3 จากมิเลลโคบาเยฟค่ะทำให้พีเรียดแรกค่ะไทยนำคีร์กิสถานเป็น3-2 เข้าสู่พีเรียดที่2นะคะในนาทีที่ 25 ทีมไทยออกนำคีร์กิสถานไป 4-2 นะคะจากบุญยฤทธิ์ทำประตูที่2ให้กับตัวเอง คีร์กิสถานเองก็ไม่ยอมนะคะมาเล่นเกมได้ลูกจุดโทษในนาทีที่ 31 ก่อนจะเป็นอาไซเบกฮานิเบคอฟค่ะที่รับหน้าที่ทำประตูไล่มาเป็น 3-4 ช่วงท้ายเกมในนาที 39 ไทยมาได้จุดโทษจุดที่ 2 ค่ะและเป็นบุญยฤทธิ์เพชรเทียมนะคะที่ยิงไม่พลาดทำให้ไทยนำคีร์กิสถานเป็น 5-3 แล้วก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวด้วย นี่นะคะจังหวะที่ได้จุดโทษจุดที่2นะคะแล้วก็ยิงเข้าไปนะคะลูกนี้ก็เป็นจังหวะแฮตทริกของ บุญยฤทธิ์นะที่ทำประตูได้ ซึ่งในช่วงก่อนหมดเวลาค่ะ คีร์กิสถานเองเขาก็มาได้ลูกจุดโทษจุดที่2เช่นเดียวกับเราเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะไม่มีประตูเกิดขึ้นแล้วนะคะทำให้จบเกมค่ะไทยเอาชนะคีร์กิสถานไป 5-4 ทีมชาติไทยก็เก็บ 6 แต้มเต็มนะคะจากทั้ง2นัดการันตีค่ะว่าเราจะได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอนแม้ว่าเกมสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเจอกับ อิหร่านนะคะ หลังจบเกมค่ะโค้ชเอลอย อลอนโซหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนค่ะก็ได้พูดถึงน้องๆนะคะที่ทำผลงานในวันนี้นะคะว่าเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเกมแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับทีมและนักเตะเพราะว่าเกมก็สูสี ช่วยให้นักเตะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อที่ต้องเจอกับทีมที่มีความแข็งแกร่งมีความฟิตสูง สถานการณ์ต่างๆก็จะต้องรับมือกับรูปแบบการเล่นนะคะรวมถึงคู่แข่งการตัดสินใจของผู้ตัดสินอีกค่ะทำให้เกมนี้ก็จะช่วยให้ทีมพัฒนาได้เยอะตัวเขามีความสุขแล้วก็ภูมิใจกับลูกทีมทุกคนค่ะส่วนเกมที่ไทยจะต้องเจอกับอิหร่านในช่วงดึกคืนนี้ก็เป็นเกมใหญ่สำหรับทีมไทยนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีอิหร่านเป็นทีมเต็งแชมป์ของรายการนี้ด้วยแต่ว่าเราก็ยังต้องเดินหน้าตามแนวทางของทีมค่ะค่อยๆก้าวขึ้นไปทีละขั้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำงานร่วมกันในฐานะทีมนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วเขาก็เชื่อว่านักเตะทุกคนพร้อมสำหรับเกมในวันนี้แล้ว ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะสำหรับทุกคนที่เดินทางไปเชียร์กันถึงสนามรวมไปถึงที่ติดตามส่งกำลังใจจากประเทศไทยก็ขอให้ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมต่อไป สำหรับเงื่อนไขของทีมชาติไทยก่อนที่จะลงสนามเจอกับอิหร่านค่ะคืนนี้ในเวลาเที่ยงคืนนะคะตามเวลาประเทศไทยเงื่อนไขการเข้ารอบตอนนี้ทั้ง2ทีมคือการันตีเข้ารอบทั้งคู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าผู้ชนะของเกมนี้ค่ะจะเป็นฝ่ายคว้าอันดับ1ของกลุ่มอย่างไรก็ตามอิหร่านเองก็ต้องการผลแค่เสมอก็จะจบในฐานะแชมป์กลุ่มเพราะว่ามีประตูได้เสียที่ดีกว่าทีมไทยนะคะเพราะว่าอิหร่านเขาบวกอยู่18ประตูทีมไทยบวกอยู่12ประตู ด้านการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคม รอบชิงชนะเลิศมีขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม สำหรับการแข่งขันฟุตซอลชายในอาเซียนยูธเกม จะคัดเอา 2 ตัวแทนที่ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเป็นตัวแทนทวีปเอเชียในการแข่งขันศึกยูธโอลิมปิกเกมส์ในปี 2026 ที่ประเทศเซเนกัลต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปเหรียญของวันนี้กันนะคะ ตอนนี้อันดับ 1 ยังคงเป็นจีนนะคะ และเหรียญทองมาเพิ่มตอนนี้มีอยู่ 26 เหรียญทองค่ะ อันดับที่ 2 เป็นอุซเบกิสถานนะคะ 9 เหรียญทอง ที่ 3 เป็นอิหร่าน 7 เหรียญทอง และไทยของเรานะคะ มีอยู่ 7 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงค่ะ แล้วก็คืนนี้นะคะ ในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง เวลาเที่ยงคืนนะคะ ก็จะมีการแข่งขันกรีฑานะคะ ให้ได้ติดตามรับชมกันผ่านทางช่อง T Sport 7 นะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเริ่มถ่ายทอดสดการแข่งขันกันที่เวลา 15 นาฬิกาค่ะ เป็นการแข่งขันว่ายน้ำและมวยสากล เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีเป็นมวยสากลชาย 66 กิโลกรัม ในเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ก็จะมีการแข่งขันว่ายน้ำเกิดขึ้นค่ะ